แล้วที่เขาว่ากินโพรไบโอติกแล้วจุดซ่อนเร้นจะไม่มีกลิ่นแถมกลิ่นน้องสาวจะหอมจริงไหมจริงครับ ในร่างกายของเราอ่ะเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าทางพุทธเขาจะบอกว่ากายเราไม่ใช่ของเราใช่ไหม ซึ่งตามทางการแพทย์หรือวิทยาศาสตร์เนี่ยเรื่องนี้คือเรื่องจริงครับ เพราะกว่า 80% ของร่างกายเราอ่ะคือจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์คือจุลชีพคือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆครับ จุลชีพในร่างกายของเราอ่ะ มีมากกว่าเซลล์ในร่างกายเราอีกในดวงตาของเราเนี่ย ก็มีจุลชีพนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดในม่านตาของเราไม่มีจุลินทรีย์ที่ดีคอยป้องกันนะ เวลามีจุลินทรีย์อะไรที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศโดนมาตาคุณอักเสบได้ง่ายมากเลย ในโพรงจมูกก็มี ผิวหนังก็มีจุดซ่อนเร้นก็มีช่องปากในตลอดทางเดินอาหารมีหมดเลยกระเพาะที่มันมีกรดเยอะๆก็มีครับ จุลชีพที่มันทนความร้อนทนกรดมากๆเอาอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ H. pylori อ่ะ H. pylori คือจุลชีพที่มันทนกรดอีกหนึ่งตัวที่มันมาต่อกรกับ H. pylori มันชื่อ Rhamnosus GG อยู่ในลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้นแล้วก็กระเพาะได้ทนกรดเหมือนกันคอยมาควบคุมของพวกนี้เนี่ยที่มีอยู่ในไบโอคอร์เนี่ยที่มีอยู่ในไบโอคอร์เนี่ย นี่เหมือนกันก็ลำไส้นะลามไปถึงตูดก้นออกมามีหมดและในทางเดียวกันการที่ลำไส้การที่จุลชีพเนี่ยมันที่มันคอยควบคุมการทำงานของร่างกายเราเนี่ยกว่า 80% ถ้าเกิดมันเสียสมดุลไปร่างกายทุกอย่างเพี้ยนหมดครับเพราะในธรรมชาติจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันมีมากกว่าจุลินทรีย์ที่ดีนะ ในการวิจัยและทดลองเนี่ยเราต้องใช้จุลินทรีย์ที่ดีๆถึง100ตัวที่จะมาคอยควบคุมจุลินทรีย์ที่ไม่ดี1ตัวฉะนั้นในธรรมชาติเนี่ยจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมีเยอะครับแล้วทำไมต้องมีเยอะอ่ะเราเคยได้ยินเรียนสปชใช่ไหมห่วงโซ่อาหารน่ะมันจะมีลำดับชั้นเป็นชั้นๆใช่ไหมนักผู้ล่าผู้ถูกล่าอะไรต่างๆมันจะมีผู้ย่อยสลายด้วยสุดท้ายแล้วไม่ว่าสิ่งมีชีวิตจะเป็นผู้ล่าหรือผู้อะไร ทุกสิ่งมีชีวิตแม่งต้องตายไงฉะนั้นทุกสิ่งในโลกวันนี้แม่งต้องใช้ผู้ย่อยสลายครับฉะนั้นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆอ่ะมันถึงต้องมีเยอะโดยเฉพาะจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ดีซึ่งมันทำหน้าที่ย่อยสลายเพราะจุลินทรีย์กลุ่มนี้ มันจะไม่ต้องใช้ออกซิเจนฉะนั้นเห็นไหมไอหมาเน่าลอยน้ำอืดท้องป่องเท่งเต้งพอเจาะมาปุ๊บแม่งเป็นแก๊สมีเทนพวกนั้นมันไม่ใช่แก๊สที่มันเกิดจากการที่ต้องใช้ออกซิเจนในขณะเดียวกันพวกจุลินทรีย์ที่ดีๆเนี่ยพวกนี้ต้องการออกซิเจนฉะนั้นมันจะอยู่เป็นสิ่งมีชีวิตไงจะอยู่ในร่างกายของเราได้ไงฉะนั้นร่างกายของเรามันจะต้องมีทั้งตัวที่ดีและไม่ดีเพราะว่าอาหารที่เรากินเข้ามาเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้มีตาชั่งมั่นตวงวัดเรากินเกินไอ้ตัวส่วนที่เกินเราก็ต้องย่อยสลายและกำจัดทิ้งใช่ไหมมันก็ต้องมีผู้ย่อยสลายฉะนั้นมันต้องมีสมดุลของร่างกายสมดุลของจุลินทรีย์อยู่ในร่างกายเราจึงเป็นเรื่องที่ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณเรื่องช่องปากเรื่องลำไส้เรื่องจุดซ่อนเร้นหรือว่าแม้แต่น้ำนมแม่เนี่ยจำเป็นต้องมีโปรไบโอติกทั้งสิ้นเลยในทางกลับกันถ้าเกิดอย่างอีแม่เนี่ยอีแม่ก็ ดูแลจุลินทรีย์ไม่ดียังท้องอืดเป็นกรดไหลย้อนลมโคกคากคลอดมาลูกก็ไม่มีจุลินทรีย์ที่ดีหรอกให้นมไปนมก็ไม่ค่อยดีลูกก็ป่วยง่ายฉะนั้นเนี่ยอย่างโดยเฉพาะกับผู้หญิงเนี่ยโปรไบโอติกจำเป็นมากๆเลยแต่ว่าโปรไบโอติกอย่างที่บอกว่ามันมีหลายสายพันธุ์มันมีหลายเชื้อชาตินะครับมันจะเปรียบเทียบโปรไบโอติกมันเหมือนกับบริษัทบริษัทหนึ่งที่มันไม่ใช่มีแค่ระดับ CEO มันสมองอย่างเดียวในบริษัทหนึ่งมันก็ต้องมีทั้งเสมียนทั้งผู้จัดการฝ่ายทั้งภารโรงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคนที่มันเสียสมดุลมากๆเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้จุลินทรีย์ที่มันเป็นเฉพาะทางก็คือไว้ง่ายคือเหมือนกับพวกกลุ่ม CEO อ่ะมันเหมือนกับบริษัทที่มันสั่นคลอนมันจะเจ๊งแล้วอ่ะคุณจะไปเอาพวกไม่ได้อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะคุณจะไปเอาภารโรงมาแก้ปัญหาเหรอ มันก็ไม่ใช่งานของเขาอ่ะคุณต้อง push the right man on the right job ดิคุณต้องวางตำแหน่งคนให้มันถูกจุดฉะนั้นถ้าเกิดร่างกายคุณเสียสมดุลเนี่ยคุณก็ควรที่จะต้องกินพวกสายพันธุ์เฉพาะอย่างเนี้ยถ้าเกิดเป็นระบบทางเดินอาหารที่ผมบอกเนี่ยทางเดินอาหารหรือว่า อย่างคนที่มีปัญหาเรื่องสมดุลของ ช่องคลอดอะไรพวกนี้เนี่ยไบโอคอร์สูตรร้อยเนี่ยอันนี้คือตัวปรับสมดุลที่มันเป็นเชื้อเฉพาะเป็นเชื้อ CEO อ่ะฉะนั้นอย่างตัวเนี้ยในเมืองไทยยังไม่มีขายเพราะมันเป็นเชื้อที่มันเป็นสิทธิบัตรของบริษัท CJ ของเกาหลี แต่พอคุณกินแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณไปกินจากอาหารปกติก็ได้ครับแต่ในทางเดียวกันน่ะคุณไปกินจากอาหารปกติไม่ว่าจะเป็นจากกิมจิจากกรีกโยเกิร์ตจากเทมเป้จากนัตโตะอะไรต่างๆคุณก็อย่าไปทำลายเขาด้วยโดยการที่ไปเสริมอาหารที่มันช่วยกระตุ้นจุลินทรีย์หรือเชื้อราที่ไม่ดีเนี่ยอย่างผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องตกขาวนะครับมักจะเป็นคนที่ชอบกินของหวานเยอะกินนมวัวกินแป้งสาลีแป้งสาลีมันอยู่ในทุกที่เกือบทุกอาหารในทุกวันนี้เลยนะครับกินแป้งสาลีกิน ของที่มียีสต์อะของพวกนี้กินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าเกิดคุณกินต่อเนื่องยาวนานกินทุกวันกินเบเกอรี่แม่งเกือบทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ไปเพิ่มอาหารให้กับฝั่งจุลินทรีย์ไม่ดีแล้วมันก็ทำให้เกิดการเสียสมดุลได้ไงฉะนั้นนอกจากที่จะเติมจุลินทรีย์ที่ดีแล้วเราก็ต้อง ไปลดปัจจัยที่มันทำให้จุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันเจริญเติบโตด้วยนี่คือความเป็นเหตุเป็นผล นะครับ